Tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming right away, my dear. I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay right there. I'm coming
ตอนนี้ เพิ่งได้ยินเสียง ผึ้งอยู่บนหัวเต็มๆเลย หวังว่าต่างคนต่างอยู่นะ
right away, my dear.
เอาละตอนนี้อยู่ตรงทางขึ้น เขากระโจมเสียดายที่ไม่มีพวกกล้องติดหมวกหรือพวก action cam พอจะถ่ายบรรยากาศตอนขึ้นไป แต่หลังจากนี้เป็นของจริงแล้วก็คือไม่เคยขึ้นมาก่อนแล้วก็ล้มเหลวไปครั้งหนึ่งครั้งนี้เลยตั้งใจว่าจะขึ้นไปให้ได้อะ ก็พยายามถ้าเกิดว่ามีจุดแวะพักเดี๋ยวจะถ่ายเป็นระยะระยะให้เห็นแล้วกัน ตื่นเต้นนะ ฮัลโหลโอเคตอนนี้มาถึงจุดกลับใจจุดที่หนึ่งแล้วเนี่ยดูทางมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ใช่เกียร์ต่ำเท่านั้น ส่วนมอเตอร์ไซค์คิดว่าไม่น่ามีปัญหา ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวจริงๆเดี๋ยวผมจะกลับ แต่เห็นว่ามีคนไปได้แล้วคิดว่า อย่างผมก็น่าจะไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นโอเค ไปต่อ ฮัลโหล โอเค ตอนนี้มาถึงในจุดที่เรียกว่า เนินก็จะประมาณนี้ ทำให้รถผมเป็นสภาพนี้ แล้วก็ทางขึ้นมันจะอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะ เมื่อกี้ พยายามเบิ้ลเครื่องแล้ว คือเร่งสุดกำลังเครื่องรถที่ผมมี มันขึ้นไปไม่ได้ สภาพรถที่มีตอนนี้คือยังไม่พร้อม คราวหน้าจะต้อง ใช้รถที่มัน มีพลังที่รุนแรงกว่านี้หน่อยนึง เอาละ แล้วก็ขึ้นมาตะกี้ ได้แผลมาหนึ่งแผลด้วย ก็ สนุกดีตื่นเต้น แต่ถึงแค่ตรงนี้ดีกว่า คราวหน้าต้องพยายาม ขอบคุณ